สวัสดีครับ อัปเดตการทำงานนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ วันนี้นะครับมาในธีมของประกันควบการลงทุนแบบ UL นะครับผมเน้นความคุ้มครองนะครับวางแผนในความคุ้มครองผู้ลูกค้าอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ ตั้งใจจะออมเพียงแค่ สิบ ปีนะครับผมสัญญา ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นลูกค้าของทีมงานอีกทีนึงนะครับ มาปรึกษาว่าอยากจะออมเท่านี้นะครับผมแล้วที่เหลือนะครับ อยากจะให้เป็นคุ้มครองยาวๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งมีลูกนะครับผมนะครับ ก็จากภาพนะครับตัวอย่างนะครับออมนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สิบ ปีก็ตกเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ความคุ้มครองนะครับดูที่สีม่วงนะครับ แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับผมและถ้ามีคำถามว่าถ้าเสียชีวิตนะครับจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ละปีนะครับผมความคุ้มครองนะครับจะได้ แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับทดไว้ในใจก่อนอันนี้คือได้แน่ๆนะครับ ที่เหลือนะครับจะได้มากขึ้นนะครับ ดูที่ตารางทางด้านขวาสุดนะครับ ที่เป็นรูปเบิก เอ ที เอ็ม นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เขียนเป็นสีส้มสีฟ้าสีเขียวนะครับ ด้านขวาสุดนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับผมถ้าอายุที่ ห้าสิบแปด ปีนะครับ เสียชีวิตนะครับรับ แปดแสนสามหมื่น บาทบวกกับนะครับตารางสีส้มนะครับที่มีสีฟ้าอยู่ด้วยนะครับผมอันนี้นะครับก็คือ แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทก็คือเอาสองอันนี้นะครับมารวมกันนะครับ สมมุตินะครับที่ปีที่ ยี่สิบ นะครับเสียชีวิตนะครับก็รับ แปดแสนสามหมื่น บาทบวกกับสีเขียวนะครับมุมขวาสุดนะครับอีก หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับแล้วเราเวลาหยุดออมนะครับแล้วจะถอนเงินนะครับถอนเงินต้องดูยอดเงินตรงไหนและได้เท่าไหร่วงเงินสามารถถอนได้เท่าไหร่บ้างนะครับผมดูจากภาพเลยนะครับถอนเงินนะครับสังเกตนะครับลูกศรสีเขียวนะครับอันนี้ผมหยุดตั้งแต่ปีที่ สิบเอ็ด นะครับผมไม่ได้ออมแล้วนะครับผมแล้วก็เรามาดูที่ทางด้านขวานะครับผมที่เป็นตารางสีส้มสีฟ้าสีเขียวที่บอกนะครับผมคืออันนี้นะครับสามารถถอนได้นะครับผมอย่างเช่นนะครับปีที่อายุ ห้าสิบแปด นะครับมีวงเงินนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสามารถถอนได้ต่ำสุดแล้วกันนะเอาผมเอาตัวเลขกลมๆนะครับจะได้ไม่ต้องจำมากนะครับมันอาจจะไม่เป๊ะนะครับก็คือถอนได้ต่ำสูงเอ่อเหลือได้ในบัญชีอย่างน้อยครับก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับถอนได้คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็จะถอน ห้าพัน แปดพัน นะครับหรือ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราอยากจะถอนแล้วกันนะครับผมอันนี้เปรียบเสมือนนะครับสมุดบัญชีกองทุนแล้วกันนะครับว่าเราสามารถเลือกถอนได้แล้วกันนะครับและเรียนลองถามนักวางแผนการเงินดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงตรงนี้นะครับผมถามว่าเอาแล้วทำไมแต่ละปีนะครับตัวบัญชีในการออมมันถึงลดลงอ่ะนะครับผมเพราะว่าเราไปใช้ในกับการเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องความคุ้มครอง แปดแสนสามหมื่น บาทนั่นเองนะครับคำถามต่อมาแล้วถามว่าแล้วเสียในวงเงินเท่าไหร่นะครับแต่ละอายุไม่เท่ากันนะครับผมให้ดูตัวอย่างที่อายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับผมสังเกตได้นะครับที่ผมวงกลมมาไว้สีแดงนะครับผมก็คือ สองร้อยเก้าสิบแปด บาทก็ตกเดือนละ สามร้อย บาทนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่านะครับ อายุ ห้าสิบห้า นะครับจ่ายค่าคุ้มครองนะครับเดือนละ สามร้อย นะครับได้ได้ในเรื่องของคุ้มครองก็คือ แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับผมถ้าคิดเป็นปีก็ สามร้อย คูณ สิบสอง ครับ สอง สาม สามสิบหก ก็คือ สามพันหกร้อย บาทนะครับผมนั่นเองนะครับ วันนี้ที่มาอธิบายเอาแบบคร่าวๆสั้นๆนะครับ อยากให้ดูบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้ค่อยๆเข้าใจแล้วกันนะครับผมดูครั้งเดียวครับ ผมว่ามันเข้าใจได้ยากแล้วกันนะครับผมอันนี้นะครับเป็นตารางนะครับผมก็คือผลตอบแทนนะครับของบริษัทนะครับผมให้ผมวงดูสีฟ้านะครับเห็นไหมครับสีฟ้าเนี่ยผลตอบแทนนะครับทั้งโครงทั้งทุกปีตั้งแต่ปี ห้าสี่ นะครับผมจนถึงปี หกห้า นะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ สามจุดสี่ นะครับผมส่วนตัว UL สอง นะครับผมก็คือที่วงกลมสีแดงนะครับ สามจุดสามเก้า นะครับรายละเอียดเดี๋ยวลองถามพี่เลี้ยงดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ในทีมเรานะครับมีใครสามารถนะครับนำเสนอ UL ลูกค้าได้บ้างนะครับทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับตามนี้นะครับใครสนใจเพิ่มนะครับก็ติดต่อสอบถามผมหรือไม่ก็น้องรถได้นะครับ อีกข่าวนะครับช่วงนี้โควิดนะครับเยอะมากนะครับตอนนี้ล่าสุดวันนี้ทีมงานเรานะครับผมก็อยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งคนนะครับผมครอบครัวนะครับมีลูกเล็กนะครับผมอีกคนนึงก็กักตัวอยู่บ้านนะครับ Home Isolation นะครับผมก็มีคำถามจากทีมงานมาครับ Home Isolation เบิกได้ไหมครับก็ตอบง่ายๆเลยครับผมตอนนี้นะครับถ้าทำแบบผู้ป่วยในเอาไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Home Isolation หรืออยู่บ้านนะครับยังไงก็ตามนะครับผมถ้าไม่ได้อยู่โรงพยาบาลนะครับหรือ Hospital นะครับผมอันนี้นะครับเบิกไม่ได้นะครับยกเว้นว่าต้องทำกรณีผู้ป่วยนอกเอาไว้นะครับผมก็คือ โอ พี ดี นั่นเองนะครับรายละเอียดเดี๋ยวติดต่อถามผมหรือว่าพี่เลี้ยงได้แล้วกันนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับผมนอนแอดมิดอยู่โรงพยาบาลนะครับผมก็ไลน์มาบอกว่าเนี่ยที่โรงพยาบาลแถวเส้นลาดพร้าวนะครับผมถ้าหลังจากแฟกเคมไปแล้วนะครับส่วนต่างค่าห้องนะครับจะลดได้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรณีที่แจ้งว่าตัวแทนเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแทนปกตินะครับก็ลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากส่วนต่างค่าห้องอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับรายละเอียดติดต่อสอบถามมาได้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมช่วยคนเก็บเงินสำเร็จนะครับเก็บสุขภาพสำเร็จเก็บบำนาญสำเร็จนะครับวางแผนความคุ้มครองสำเร็จนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับสวัสดีครับ